สวัสดีค่ะ <coughs> เสียงจะเบาแน่เลยจ้ะ บ่มีอัน ไมค์ใส่ มื้อนี้บ่มีหยังเลยจ้ะ บ่มีหยังบ่ได้หยังกิน กินปีโป้ มักกิน มักกินปีโป้ มื้อนี้มา มาคุย คุยหยังล่ะบ่มีหยังคุย โอ้ย อืม แช่ตู้เย็นออกมา เย็นเย็นหวานหวานว้ายมีแหงหยอก วันนี้แดดร้อนพี่น้องเอ้ย ปีโป้เย็นเย็นแซ่บๆหวานหวานเนี่ยว้ายมีแหงเหงาเหงา น้อยๆออกมาขึ้น น้อยๆอาจจะจากบาทลืมละ อืมอืม หลังบ้านเจ้า ต่อเติมของครัว ย่างไปย่างมา หมาข่อยมันบ่มัก บ่มักเสียงดัง เดี๋ยวจัดการ มาเลยมา เอาโอเค เออไม่เอาไม่เอา เออไม่ออกมา นี่บ่มักบ่มักเสียงดังนะ คนเฮ็ดเสียงดังดังแน่บ่ได้นะ เห่าโลด ขนาดรถเก็บขยะมานางยังเห่า นางบ่มักเสียงดัง เจ้าน่าจะต่อเติมครัว เจ้าเอา เอาหินทรายมาวางไว้ ข้างหลังบ้านวางนี่ กินน้ำเนาะ อืม เปิดมันผิดทางลงไปแล้วก็เอานะ นั่งไปหักไว้นะ โอเคนะ ปังแล้วอ่ะ มีใครคิดแป๊บนึง แกไป อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินพี่โบบางเล็กน้อย เบิ่งนี่นะ ย่ามันฟ้ามือเอาอาหารมาอีก พอแล้ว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  นี่ วันที่แปดวันที่เก้าครบสามเดือน สามเดือน ฝ่ามือเอาอาหาร ถูกไหม ตึ๊บตึ๊บหลายเดือนแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วรำคาญเสียง ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้าเมื่อนี้บ่มีอย่าง บ่มีอย่างเข้ามาทักทายกันอยู่แล้วจ้ะ รำคาญเสียงดังเนาะพี่น้องเนาะ ไปละนั่งเป็น ขี้โวยวายนะพี่น้อง